สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลชายไทยที่เข้าร่วมการแข่งขัน รายการ Challenge Cup 2023 เพื่อหาทีมเลื่อนชั้นไปแข่ง VNL ปีหน้า ทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติกาตาร์แต่ได้ใจกองเชียร์ชาวไทยสุดๆเลยนะครับ ทีมชาติไทยโอ้โหเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะฮะแม้ว่าจะไม่ไปถึงฝั่งฝัน หลังพ่ายกาตาร์3เซตอย่างสุดมันด้วยสกอร์ 24-26 23-25 24-26 ลองดูคะแนนกันนะครับว่าเราแพ้แค่ 2 แต้มทุกเซตเลยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย Challenger Cup 2023 เพื่อหาทีมไปเล่น VNL ปีหน้า ณ สนาม Aspire Ladies Sport Hall กรุงโดฮาประเทศกาตาร์วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เกมในรอบก่อนรองชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพ ทีมชาติไทยนำโดยกุนซือชาวเกาหลีพักกีวอน แชมป์ AVC Challenge Cup ตัวแทนของเอเชีย ได้ลงแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรก และได้ส่งผู้เล่นลงสนามประกอบไปด้วย กฤษฎา นิลไสวเป็นกัปตันทีม อนุรักษ์พันลำ อัศนพันธ์จันทจร นภาเดชพินิจดี ประเสริฐปิ่นแก้ว บุญญฤทธิ์วงศ์ธร และมีธนพัฒน์เจริญสุขกับศิวดลสรรหาธรรม สลับเป็นตัวรับอิสระ เรียกได้ว่ายังใช้ผู้เล่นชุดเดิม โดยเปลี่ยนเอาอัศนพันธ์ลงไปเล่นเป็นผู้เล่น 6 คนแรกแทนอนุชที่บาดเจ็บในช่วงการแข่งขัน CV League ที่ประเทศอินโดนีเซีย สำหรับทีมชาติไทยนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์รายการ AVC Challenger Cup ณ ประเทศไต้หวัน อยู่ในอันดับที่ 58 ของโลก ซึ่งล่าสุดหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับกาตาร์อันดับโลกก็ร่วงไปอยู่อันดับที่ 60 ในขณะที่กาตาร์ทีมอันดับที่ 21 ของโลก ปัจจุบันหลังจากชนะทีมชาติไทยก็เลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับที่ 20 ใช้ผู้เล่นชุดเดิมเกือบทั้งหมดซึ่งเป็นผู้เล่นที่คว้าแชมป์ AVC Cup for Men ที่ไต้หวันในปี 2018 และอันดับ 5 ชิงแชมป์เอเชียปี 2021 ที่ญี่ปุ่น แต่ในนัดนี้ทีมชาติกาตาร์ได้เพิ่มผู้เล่นตัวหลักขึ้นมาใน 6 คนแรกก็คือ วาเดดี้ไลมิซึ่งโอนสัญชาติมาจากประเทศมาลี นัดนี้ทีมชาติไทยสู้กับกาตาร์ได้อย่างโอ้โหสุดมันสุดยอดเลยนะครับ ไล่เบียดกาตาร์จนตามมาทันและขึ้นแซงได้ในหลายๆช่วงสำคัญสำคัญของทุกๆเซต แต่ในที่สุดก็ยังคงต้านความแข็งแกร่งและความสูงใหญ่ของผู้เล่นจากกาตาร์ไม่ไหวนะครับ ซึ่งผู้เล่นกาตาร์ก็ร่วมทีมกันมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ความได้เปรียบของส่วนสูงโดยการบล็อกนะฮะบล็อกได้แน่นอนกว่า แล้วก็เกมบุกเกมรับนี่ของทั้งสองทีมแทบจะไม่แตกต่างเลยนะครับ ผู้เล่นไทยเองก็สามารถลดข้อผิดพลาดในด้านการเสิร์ฟลงได้มีจะเป็นเพียงบางคนโดยเฉพาะนภาเดชจะเสิร์ฟทีไรเราก็ลุ้นว่าจะติดเน็ตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโดยภาพรวมก็เล่นได้โดดเด่นนะฮะทั้งเกมบุกและเกมรับเรียกได้ว่าโอ้โหสูสีมากเลยนะครับ ในเซตแรกต้นเกมกาตาร์เริ่มต้นเกมได้ดีกว่าออกนำ6-3 แต่ไทยยังทำเกมรุกได้ดีนะฮะก็ตีเสมอมาเป็น7-7 กลางเกมเจ้าบ้านเล่นได้ดีนำไปอีกครั้งหนึ่ง 15-13 แต่ไทยก็ยังไล่ รวมถึงแซงนำขึ้นด้วยนะฮะเป็น 21-19 แต่ทว่าช่วงท้ายเกม เจ้าบ้านเล่นได้นิ่งกว่านะครับก็ก่อนที่จะเฉือนเอาชนะไป 26-24 นำไปก่อน 1-0 เซตส่วนเซตที่ 2 กาตาร์ก็เล่นได้ดีนะครับในช่วงแรกก็ขึ้นนำ7-4 แล้วก็ทีมชาติไทยเราก็ไล่ตีเสมอถึงที่ 10-10 ก่อนที่หลังจากนั้นไทยจะเล่นได้ดีนะฮะรวมถึงไทยเราก็แซงขึ้นนำเป็น 21-19 แต่ถ้าว่าช่วงท้ายเกมอีกแล้วนะครับไม่นิ่งเลยนะฮะ <laughs> ทีมชาติไทยช่วงท้ายๆก็โดน ตีเสมอนะกาตาร์ไล่ตีเสมอเป็น 21-21 ก่อนท้ายที่สุดกาตาร์ก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-23 นำห่างเพียง2คะแนนนี่นะครับทั้ง2เซตนะฮะก็กลายเป็นตอนนี้กาตาร์ขึ้นนำ2-0 ส่วนเซตที่3กาตาร์ก็ขึ้นนำห่างเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเริ่มต้น 9-2 ก็คิดว่าโอ้โหเราคงหมดสิทธิ์ลุ้นแล้วมั้ง เราอาจจะหมดแรงแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ไทยก็กลับมาเล่นได้ดีนะครับทำเกมรุกก่อนที่จะไล่ตีเสมอมาเป็นถึง 11-11 ใครจะคาดคิดนะกาตาร์นำ9-2 แล้วเราไล่ตีเสมอมาเป็น 11-11 เรียกได้ว่าโอ้โหเชียร์กันให้สุดมันเลยนะครับในช่วงกลางเกมนะครับทั้งคู่ก็เล่นได้กันอย่างสูสีจนช่วงท้ายไทยขึ้นพลิกนำนะฮะ 24-23 เรียกได้ว่าโอ้โห เราน่าจะมีโอกาสได้สักเซตอะไรประมาณนี้แต่ในที่สุดแล้วนะกาตาร์ก็เฉือนชนะไปด้วยสกอร์ 26-24 สรุปผลการแข่งขันกาตาร์ชนะไทย 3-0 ด้วยสกอร์ 26-24 25-23 26-24 ห่าง 2 แต้มทุกเซตเลยแม่ วันนี้นภาเดชนะครับทำสกอร์ได้สูงสุดนะ23 คะแนน ในขณะที่อัศนพันธ์และอนุรักษ์ทำเพิ่มคนละ7คะแนนให้กับทีมไทย เรียกได้ว่าวันนี้นภาเดชแบกอยู่คนเดียวนะครับแหมถ้ามีอนุชอยู่ด้วยแหมคง จะสนุกมากกว่านี้นะครับมาดูสถิตินะครับที่เกิดขึ้นในนัดนี้ การตบนะไทยได้ไทย 44 กาตาร์ 45 การบล็อก ไทย 3 กาตาร์ 7 เรียกได้ว่าการบล็อกนี่แหละที่เราสู้เขาไม่ได้การเสิร์ฟเอสไทยได้ 3 กาตาร์ได้ 4 ส่วน Opponent Error เท่ากันนะฮะไทย 21 กาตาร์ 21 จากสถิติก็จะเห็นว่าโอ้โหสูสีกันมากนะมีเพียงเรื่องบล็อกนะฮะเท่านั้นเพราะกาตาร์สูงใหญ่กว่าบล็อกได้ดีกว่าไทย ถ้าอนุตัวหลักของไทยไม่บาดเจ็บคิดว่าโอ้โหเกมนี้มีลุ้นถึงชนะเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็เรียกจะได้ว่าโอ้โหวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ทีมชายนะแทบจะทุกชุดนะฮะเล่นกันสนุกนะลุ้นกันแบบแหมมันกันสุดๆเรียกได้ว่าสร้างความสุขให้กับ FC ชาวไทยอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ห้ามพลาดนะครับวันนี้ 29 กรกฎาคม 2566 เวลาบ่าย 3 15.00 น.ทีมชาติไทยชุด B นะฮะ จะเจอกับเวียดนามในเวลาบ่าย 3 15.00 น.อย่าลืมนะฮะ มาส่งแรงเชียร์แรงใจกันนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เราเห็นแล้วนะว่า แม้ว่าเราซ้อมกันมาเพียงแค่ไม่กี่วัน เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยชุด B เราก็โอ้โหเล่นได้ดีมากนะฮะสามารถ เอาชนะเจ้าบ้านด้วยสกอร์ 3-2 เรียกได้ว่าสนุกนะฮะแล้วก็มันทุกเซตลุ้นทุกเซตนะฮะก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้กับวอลเลย์บอลชายไทยด้วยนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 นะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดมาส่งแรงเชียร์แรงใจกันนะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจสปอร์ตด้วยการกด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ